ไกลไม่ใช่ ไกลโทษ
มันออกตลอดเลย
เอาไหมเอาไหมเอาไหม หมดเอาไหม มาให้เห็นมัน เจอเห็ด
อืม มันหาก็เกิดนี่นะเมื่อวานนี่มันยังบ่หัด
เนี่ยบอกเอาถุงยาง บ่เห็นมันบอก
มันยังบ่คืน
สงสัยจุ่มน้อยก็เลยบ่ได้สังเกต
อืม
เรียกตัวแมงที่กินมาแล้วนี่นะ
อืมมันหากระบานนี่ เมื่อวานนี่เอางัวมานี่จะยังมาไล่มันอยู่
มันบ่เห็นคาดบ่เป็นของเจ้า
โอ้ยเอาเถอะ แต่อยู่หน้าบ้านนี่เกิดเทือละหลายก็นี่นะถ้าเบิ่งมืออื่นมันหลายก็นี่
คาดมัน แม่นซะบ่
เออ กินแต่คอนเดียวแหละบ่ามือสองสามมือ
เอออยู่อันนั้นเนาะหน้าบ้านเจ้าน่ะเนาะมันกำลังขึ้น
ขึ้น เออ ค่อยเปิดน้ำสปริงเกอร์ใส่น้ำแดดร้อนๆก็คือ
อืม เห็ดธรรมชาติแท้ๆเลยนี่
เป็นว่าข่อยไม่ได้กินสัตว์ข่อยถางหญ้าอยู่น้ำมูนี่ข่อยก็ได้ตลอด
อืม
กกอันนั้นนั่นน่ะเด้นี่นะกกดอกอัน
มันจะขึ้นอีกเลยนี่นะ
เออโอ้มันขึ้นตลอดฝนตก
กันได้ขึ้นได้ขึ้นเลย
กกติ้วนี่นะ
บ่บ่ กกกระโดดกกอันนี้นะ
เออกกสะเม็ก
กกอันบ่บ่
บ่
กกขนาดใบน้อยๆอะนะ
เห็นมะพร้าว
กกมากอีหยังก็ขนาดใบน้อยๆอะนะ
กกดอกจานวะ
บ่
เอามันขึ้นเต็มขวดแล้วฟ้านี่ก็ขึ้นนี่นี่
เอามันก็ขึ้นหมดทั้งนี้เนาะ
ฝนตกสติแห้งงามนี่เนาะ
อืม
มันจะแห้ง
ฝนบ่ตกหนานี่ เลาะบนอันเขาเป็นเลาะอันนะอันไม่เขาเห็นรักหัวก็เกิดสิเลย
อืม อืม
ก็ได้กินตลอดค่อยจุดข้านกินบางทีเก็บแล้วเขาก็เน่าทิ
อืม
อยู่หน้าบ้านได้เทื่อละสามเด้
เนี่ยนะ
โอ้
คุณพ่อมันเอาเอาเลยนี่เต็มเลยนะถัด
อ้าหลายที่หลายวะเนาะ
อืม
มันหาก็เกิดเทื่อเดียวนี่ตัวนี้นะ
เทื่อคืออะไรที่เราไปจัก
โบเสาหาก็เอาฝั่งวางอันนี้ดีเด้ วางเห็ดปลูกสลีนี่เด้
อืม
ตัดนี่นะกกกระโดนกกอันนี้นะกกอหย่างก่อนนะใบน้อยๆนะ
เออ คุ้มค่าย่างอยู่ด้วยนี่
อืม เอาแต่ละเทื่ออันแกงใส่ปลาแดกใส่อันเอาผักอันอีตูใส่
พอแล้ว อือฮึ
ผักหมกเพชรดิบใส่แบบนี้เพิ่นกินบ่ได้แล้วข่อยบ่ค่อยกิน
กินยังก็เจ้ากินยังก็กินกันนั่นบอกเฮ้ย
อืม
เขาก็กินแนวกินกันได้อันแหละที่มาแยกกันกินกับบุคักแล้วเนาะ
ค้านเฮ็ด
แม่น ที่จนแล้วเนาะ แต่ว่า
ฝนตกอีกแม่หันส่งสามมือก็ขึ้นอีกแล้วบ่มันขึ้นตลอดมันขึ้น
เดี๋ยวดอกน้อยก็ยังจงไว้
บ่จ้องแล้วเอาเลยแหละ
บ่ดอกน้อย
จงไว้มันด้ามหน่อย
เออมันจะขึ้นอีกเดี๋ยวนี้นะ
เออยามัน
ได้ละ
หาหน่อไม้เด้อ มาย่างมา ย่างมาย่างมา นี่มาเอาอยู่นี่ พอแล้วที่บอก หลายแล้วนี่ หยุดตัวนึงก่อน เห็นบ่นี่ หลายพอที่บอกจักนอนแล้วนี่ เห็นบ่ ไปพอละ ต่อนอ ต่อนอใหญ่ ไม่เห็นเมียใช่ไหม ไป เดี๋ยวฟ้าหมอดด้วย กดไว้ก่อน ยังเป็นเส้นอยู่เลย สองนอพอละ ให้อ้อมเบิ่งอ้อมสุ่มเป็นบักหลาย คน ทุกคน หน่อไม้ มีแต่หน่อล้วนๆเต็มต้นเลย ส่วนหน่อไม้ เอามากอก มากอกน้ำ โอ้มากอกน้ำตะตะตะสะอ่อน ทุกคน มากอกน้ำ เป็นไรให้ไรวะ พูดนะ มาเด้อเก็บมากอกน้ำ นี่เอาอย่าง
นี่เอาเป็นกองแล้วเหรอวะ
หน่อไม้เด้ บอสสิไปเอาหน่อไม้เนี่ยต้องมีมีดตัว
มีบละปงไหม
นี่ปะนี่บอ
เออ อันเด็ดเอาบ่เป็น
ใช่เลยแต่ละวะ เจ้าคือบอกมีดไปเอาหน่อไม้ หักเอาเลยบอ
บ่ นี่เหลือเอาหน่อยใหญ่พี่
ไป
นี่
อุ้ย เสียดาย อุ้ย อ๋อ อุ้ย มัน เสียดาย เก็บอ่ะ ส้ม เอาเนื้อแย่มันแก่บ่ แซ่บบ่เนื้อน้อยบ่แซ่บบ่
น้อยน้อยน้อยบ่แซ่บ
ฮะ
บ่แซ่บน้อย
เนื้อน้อยบ่แซ่บ พอละ กินบ่เบิดดอก กินผู้เดียว เอามาซะ